ชิบหายเจอหน้าไถตังเลย
อ้าว
ว่า
นึกว่าใคร <laughs> มาเหมือนกันเหรอ
<laughs> มา
ไม่ได้ทักด้วย
ก็เนี่ยมาเอสทีเขาเนี่ย
โอ้ ยแอบคิดถึงคิดถึง
<laughs> ก็คิดถึงเหมือนกัน
ไม่ใช่มึง โอ้โหพี่ตู้พี่ตู้ โอ้ยคิดถึงเหลือเกินไม่ได้อัดนานแล้วคิดถึงพี่ตู้เออ
คนที่อะไรคุยกับตู้ลำโพงรู้เรื่องแล้ว ไม่บ้าก็เมาแล้วมึงอ่ะ
กูมีองค์ กูมีองค์เว้ย
มีองค์
เออ
องคุลีมานนะสิเนี่ยแต่เขาโชคดีนะเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่เขาโชคดีนะ
โชคดีไงนะกล้วย
โอ้ยเห็นมันรูปร่างนี้มันโชคดีจริงๆเลยว่ะ
โชคดียังไง
เมียมันมีผัวตั้งหลายคน
ดีใจด้วยนะที่เมียดักทาง
ว้าย
มีเงินมีทอง
เมียเออเมียเศรษฐีเก่า
เศรษฐีเลยเหรอ
เศรษฐี
โอ้โห
ดูรองเท้ามันก็รู้เลยเห็นไหม
โอ้โหถอยใหม่นี่ว่า
อ่ะด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์มาติน
ด็อกเตอร์สลัมนี่แหละ
ไม่ใช่การ์ตูน
รองเท้ามันเขียนไว้ข้างหลังเลยไม่เห็นเลย
เออมีป้ายด้วยมีป้ายด้วย
ป้ายเนี่ยเห็นไหม
เขียนไว้ว่ายังไงนะกล้วย
โปรดระวังของแท้
ก็ของปลอมมาสิ
วันวันไปซื้อรองเท้ากูไปเป็นเพื่อนมัน
เป็นไง
ซื้อที่มาบุญคลองเว้ย
โอ้
อ่า
ริมริมนะ
โอ้
พอเขาซื้อเสร็จเขาถามเจ้าของร้านบอกแม่ค้าแม่ค้ารองเท้ากัดไหมครับ
เออ
แม่ค้าเขาบอกก็มันก็กัดสักเจ็ดแปดวันถึงจะได้
นาน
ไอ้นี่เขาฝากแม่ค้าไว้งั้นอีกเจ็ดแปดวันผมมาเอากันแล้วกันนะ